สวัสดีครับ วันนี้มายคราฟเอาชีวิตรอด ไม่หมดอะไรมีแต่บางคนถามว่า สวัสดีครับคนดูที่ดูคลิปวิดีโอนะครับ วันนี้ มายคราฟ อี พี หนึ่ง ได้เริ่มขึ้นแล้ว ผมจะจกมังกรให้จบ อี พี สามสิบ ไม่มี จกนอกไลฟ์ถ้าผมไปจกในไลฟ์สด ผม ผมจะไม่มีการแมปนี้จะไม่มีการเอาไปเล่นในไลฟ์สดในไลฟ์สดเดี๋ยวจะมีแมปใหม่มาเล่นนะครับ จะไม่มีแมปนี้แมปนี้ผมจะ เอาไว้อัดคลิปโดยเฉพาะ ส่วน ส่วนแมปที่ผมจะเอาเล่นในไลฟ์สดผมยังไม่บอกรอดูไลฟ์สดคืนนี้ ส่วนคลิปนี้ จกมังกร อี พี แรก จะเริ่มลงเย็นนี้นะครับกี่โมงผมไม่รู้ แล้วแต่คลิปวิดีโอที่จะเสร็จทัน แลกเลยนะครับดูโอเคมันจะแลกหน่อย คลิปแรกเราจะยังไม่ไปจบมังกรนะครับเราจะไปจบมังกรที่ อี พี อื่นนะครับที่ไม่ใช่ อี พี แรกเพราะว่า สมมติถ้าผมเลือกไปจบมังกร อี พี แรกก็คือจะจบ อี พี เดียวเลย จะไม่ได้มีสอง อี พี ผมจะทำให้ดูสองสามคลิปทั้งหมด ไหมครับนี่ผมผมคาดว่าผมจะทำทั้งหมดยี่สิบ อี พี หรือเปล่า รอลุ้นนะถ้าจบมังกรทันยี่สิบ อี พี นี้ หรือว่าสิบ อี พี นี้ผมก็ ถ้าเราจบมังกรเสร็จทันนะครับผม ก็ จะจบเลยนะครับถ้าจบถ้าจบมังกร เสร็จทัน อี พี ที่ผมกำหนดไว้ ยี่สิบ ผมกำหนดไว้สักยี่สิบ อี พี นะครับ ถ้ายี่สิบ อี พี ผมยังไม่จบผมไปต่อที่ อี พี ยี่สิบเอ็ดผมจะแจ้งในกลุ่มก่อน ผมอยากเอามาตัดไม้ไม่ทำงานว่ะวันนี้ อี พี แรกเรายังไม่สามารถให้ดูนะครับเราจะไปสร้าง อี พี ที่ สองนะครับ ผมอยากจบมังกรให้จบ อี พี เดียวเลยป่ะ ยังไงใครสนใจนี่ถ้าคุณดูคลิปนี้ ผมตัดสินใจแล้วนะครับที่ผมจะกลับมาลงคลิปทุกวัน ในเวลาที่ผมอัดบ่ายโมง ส่วนตอนเย็น ตอนเย็นผมไลฟ์สด ผมก็จะเอาคลิปของวันตอนเย็นไปลงพรุ่งนี้ ที่ผมมาลืมพรุ่งนี้ก็จะมีมานะเรื่อยๆนี่คลิปก็จะมีเรื่อยๆนะ ถ้ายังเล่นกับผมกดไลค์ไว้นะครับผมกำลังทำเซิร์ฟอยู่ อุ้ย เออ แกะอยู่ไหนอ่ะ โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้มาผมยังไม่กดเปิดกล้องให้ดูนะกดไลค์ไว้เดี๋ยวผมจะเปิดกล้อง ไม่ทุบมัน ตามหายแล้วคุณดู พึ่งตามพึ่งตาม ผมไม่น่าทุบในไลฟ์ โอ้ โอ้ ผมไม่ได้นี่นะผมไม่ได้เฟกนะคนดู ดูดี อี พี แรกก็เจอหมู่บ้านเลยอ่ะ อี พี แรกเรามีแผนการว่า ผมว่าผมจะหาหมู่บ้านก่อนไหมตอนแรกแต่ทีนี้ผมไม่ได้หา มาก็เจอหมู่บ้าน เอ็ม บี ซี เลยครับ ผมมาโลกของในหมู่บ้าน เอ็ม บี ซี ดีกว่าเนาะคนดูจะได้มีของเยอะๆ ให้จบ อี พี เลย เออหนึ่ง อืม เออ อุ้ยหีบ อืม อุ้ยโอ้โห ของเต็มเลย มาแล้วดีใจด้วยได้ของเต็มเลยปุ๊บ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  ปุ๊บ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  ปุ๊บ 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 ปุ๊บเดี๋ยวที่สองผมลงมอดตัดต้นไม้เร็วให้ผมลงแล้วมันบั๊กอยู่ วันแรกเราก็จะมากบดานอยู่ที่หมู่บ้าน เอ็ม บี ซี นะวันแรกนะเนี่ย ยังไม่คืนที่สองนะครับ ผมจะจบคลิปนี้วันที่เท่าไหร่วันที่ผมอัดก็คือวัน ในเกมมัน ในเกมเป็นวันที่ ในเกมเป็นวันที่ เอาไม่มีวันบอกออน ในเกมเป็นวันที่หนึ่ง นี่นี่ในเกมเป็นวันที่หนึ่งนะครับคนดู หาที่อยู่ก่อนตัวเนี้ยเออ ก็ก็ก็ จะป้นอีก เราจะได้ไม่ต้องไปทำได้เนี่ยรู้ไป ตอนเลยนะ ทุกๆวันแรกผมจะฆ่า เอ บี ซี ดีไหมคนจะได้มาแล้วอ่ะ อย่าฆ่ามัน ไม่ได้ทำอะไรผิด ผมจะอยู่ในหมู่บ้าน เอ บี ซี หรือเปล่าจะมาคนถามว่าผมจะอยู่